ไปทุ่งนา แล้วก็ ตกหลุม บนคันนาจะมีหลุมก็ตกหลุมคันนาแล้วก็เท้าเคล็ด ก็มารักษาตัวประมาณสองอาทิตย์ ก็เริ่มหายเริ่มเดินได้แต่ว่าไม่ไม่ ไม่หายขาดก็ต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดเพราะทุกครั้งที่ปวดก็จะปวดตั้งแต่ ข้อเท้าขึ้นมาจนถึง ขาถึงน่องถึงสะโพกอย่างเงี้ยก็จะเป็นมาตลอดต้องกินยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อเรื่อยๆแล้วทีนี้มาเจออาจารย์ก็บอกอาจารย์ว่าปวดขาข้างขวาข้อเท้าเคล็ดท่านก็เป่าให้พอเป่าแล้วท่านก็บอกว่าให้ลองเดินดูเอ่อให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หายปวดแต่ไม่ได้หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะค่อยๆหาย ก็หายมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่เป่าจนถึงวันนี้เจ็ดวัน ก็ยังไม่ได้กินยาแก้ปวดเลยคลายกล้ามเนื้อก็ไม่ได้กิน ก็หายปวดทุกวันนี้ไม่ปวดไม่ปวดแล้วหายเหมือน มันหายไปเลย